สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ สมาชิกชมรมคนรักเครื่องเสียงนะครับ กลางแจ้งทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการรีวิวสินค้ามือสองนะครับ การแนะนำสินค้ามือสองประเภทของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกดติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนสินค้านะครับ จากทางร้านคมออดิโอนะครับ หรือว่าท่านที่สั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเป็นสินค้าของประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องราวของ Power Amp มือสองนะครับ สภาพดี สภาพสวยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นำเสนอเป็น Power Amp นะครับผม งานประกอบจากค่าย LD Audio นะครับ Power หน้าออกสไตล์หน้าคาวนะครับ สวยๆ Power Amp ขนาด 2U นะครับ ตัวนี้นะครับสภาพก็ถือว่าประมาณ 80-90% ได้นะครับ อะไหล่ยังเดิมทุกตัวนะครับ ยังไม่เคยผ่านการซ่อมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาชมไส้ในแล้วกันเนาะนะครับ หม้อแปลงนะครับลูกใหญ่มากนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หม้อแปลงนี่ยาวมากนะครับผม สุดกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> นะครับ มาพร้อมด้วยนะครับผม TR นะครับ ทั้งหมดข้างละ 12 คู่นะครับ น่าจะ 12 คู่เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 คู่นะครับ เดี๋ยวเพิ่มไฟแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ 12 คู่นะครับ ตัวนี้สามารถขับ 18 นิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มนะครับ หรือว่าโครงหล่อนะครับผม ช่องละ 2 ดอกนะครับ แบบสบายๆ อิ่มๆ นะครับ ตัวนี้เป็นคาปา ตัวนี้เป็นลอกเฉยๆ นะครับ นะครับ คาปายังเดิมนะครับผม คาปาก็ถือว่าเป็นคาปามาตรฐานนะครับ แบรนด์ power amp มาตรฐานทั่วไปใช้กันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 2,400 นะครับ 2,400 วัตต์นะครับ สามารถขับกลางแหลมก็ได้นะครับ หรือว่าขับเบสก็ได้นะครับ เป็นรุ่นซิงค์ข้างเดียวนะครับ แล้วก็หม้อแปลงอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับของท่านผู้ชมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับชมด้านหลังนะครับ แล้วก็ทดสอบเสียงนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เผื่อท่านใดที่สนจิตสนใจนะครับ อยากจะได้ Power Amp มือสองนะครับ คุณภาพดีนะครับ ไปไว้ใช้การใช้งานกันเนาะนะครับ โอเคนะครับผม นี่คือในส่วนของด้านหลังของ Power Amp รุ่นนี้นะครับ จะมีพัดลมระบายอากาศนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งละ 2 ตัวนะครับ ล่าง 1 ตัว แล้วก็บน 1 ตัวนะครับ ในส่วนของแจ็คสายสัญญาณนะครับ ตัวนี้มีมาให้ทั้ง 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของแจ็ค XLR นะครับ ก็คือนี่เขาเรียกว่า XLR นะครับ นี่เป็น 3 ขาแบบนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ XLR นะครับ แล้วก็มีแจ็คโฟนนะครับ ที่เห็นตาม Power Amp นะครับ รุ่นเก่าๆทั่วไป นะครับนี่ครับนี่เป็นก็ถือว่าเป็น กล่องรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้สะดวกสบายนะครับใครมี XLR ก็ใช้ไปนะครับหรือว่าใครมีแจ็คโฟนนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ switch mode นะครับมีสเตอริโอแล้วก็ mono มาให้เด้อนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ แจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับตัวนี้ มีมาให้2รูปแบบเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแจ็ค Speakon นะครับหรือว่าจะเป็นแจ็คดำแดง นะครับถือว่าทำมาแบบ สะดวกสบายนะครับครบใน2รูปแบบด้วยกันนะครับงานประกอบสวยงามมากนะครับผมนี่นะครับผม sink ยาวๆนะครับอะไรสวยๆเลย นะครับ นี่ครับหม้อแปลงครับลูกใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับผม ขายในราคา 8,900 บาทนะครับ 8,900 บาทนะครับได้สินค้า คุณภาพมาตรฐานแบบนี้กันไปเลยนะครับผมราคานี้สำหรับใครที่ พร้อมโอนนะครับ ผมรวมส่งให้นะครับสำหรับใครที่ ไม่พร้อมโอนนะครับอยากสะดวกเก็บปลายทางนะครับผมก็มีบวกเพิ่มค่า COD นะครับผมตาม ระยะทางนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะ ทดสอบเสียงนะครับให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ นะครับผมโอเคนะครับทีนี้ก็จะมาทดสอบเสียงนะครับให้กับสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับพูดถึงเรื่องดีไซน์นะครับดีไซน์ก่อนแล้วกันนะครับดีไซน์ตรงนี้นะครับ รุ่น LD Audio นะครับตัวนี้เวลาเราเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับจะมีไฟนะครับส่องเหมือนหน้าคาวนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีไฟสัญญาณนะครับสวยๆนะครับอ่ะนะครับเอาเป็นว่านะครับทดสอบเสียงเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผมสัญญาณ delay นะครับตัดนะครับแสดงว่านะครับ power amp ของท่านนะครับพร้อมใช้งานนะครับตรวจเช็คนะครับสายลำโพงนะครับให้เรียบร้อยนะครับให้ถูกต้องซะก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ต่อแล้วก็เช็คสายสัญญาณให้เรียบร้อยนะครับผมค่อยไม่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับการใช้ power amp นะครับพัดลมระบายอากาศทั้ง4ตัวนะครับผมทำงานปกตินะครับหมุนปกติดีทั้ง4ตัวนะครับนี่ครับหน้าจอสวยมากนะครับ นี่ครับหน้าจอสวยมากเลยนะครับไฟจะออกสีม่วงๆนิดนึงนะครับส่วนของไฟนี้ก็จะออกสีน้ำเงินนะครับประมาณนี้นะครับไซส์นะครับทดลองก็คือเป็น15นิ้วนะครับผม2ดอกนะครับโครงหล่อนะครับแล้วก็เป็นกลางแหลมนะครับ PS 15 นิ้วนะครับโครงหล่อ2ดอกเหมือนกันนะครับผมซีกละ2ใบนะครับทดสอบกันเลยนะครับทดสอบเสียงกลางแล้วกันเนาะนะครับ Volume นะครับอาจจะลื่นๆนิดนึงนะครับ volume อาจลื่นๆนิดนึงนะครับแต่ไม่มีคอกแคกนะครับผม นะครับไม่มีเสียงคอกแคกนะครับปกตินะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเบสแล้วกันครับ ที่ mix ไม่ได้เร่งเยอะนะครับผมที่ mix ไม่ได้เร่งเยอะก็เลยได้เร่งที่ power เยอะนิดนึงนะครับสัญญาณไฟตัวนี้จะแข็งนิดนึงเด้อนะครับต้องอัดแรงๆนิดนึงนะครับไฟสัญญาณถึงจะขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับการทดสอบนะครับ volume นะครับอาจจะลื่นๆนิดนึงนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแต่ไม่มีเสียงรบกวนไม่มีเสียงคอกแคกนะครับไม่มีเสียงจี้เสียงฮัมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมราคา 8,900 บาทนะครับผมราคานี้นะครับผมรวมจัดส่งให้เลยสำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสินค้าราคานี้นะครับผมได้ power amp ที่คุณภาพนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับผมไส้ในแน่นๆนะครับคุ้มมากเลยนะครับ18 นิ้วข้างละ2ดอกนะครับแบบอิ่มๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่เสียสละเวลานะครับเข้ามารับชมนะครับการรีวิวสินค้ามือ2จากทางร้านคมออดิโอนะครับผ่านทางช่องทาง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับฝากไว้ด้วยกันละกันครับผม LD Audio นะครับรุ่น 2,400 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับผมฝากไว้ละกันใครที่นะครับชื่นชอบก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 063-056-4876 นะครับ แอดไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเข้าไปในโปรแกรมไลน์นะครับแล้วก็เข้าไปค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับผมแล้วก็จะขึ้นชื่อนะครับไลน์ว่าคมซาวนะครับแล้วก็แอดมานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหรือใครต้องการก็นะครับสามารถนะครับเขียนชื่อที่อยู่ไว้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าจะเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับขวามือคลิปเพื่อท่านจะได้ไม่ได้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนะครับขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ